ค่ะและลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงชุดที่สามค่ะ การแสดงชุดบึงกาฬบึงใจ ซึ่งเป็นผลงานที่มีการประพันธ์คำร้องและทำนองเพลงขึ้นใหม่นะคะ โดยใช้นาฏศิลป์พื้นเมืองอีสานมาประยุกต์ท่ารำให้มีความเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับบทเพลงนะคะ คำร้องและทำนองเพลงโดยอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามขับร้องโดยคุณฝนธนสุนทร และแสดงโดยนักศึกษาสาขานาฏศิลป์ศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ขอเชิญรับชมการแสดงชุดบึงกาฬบึงใจได้ณบัดนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองนาง งร้อนร้อน เมืองปากสัน ฟังแล้วผู้สาวลำปอน สุดอ่อนซ้อนสวยซึ้งบึงกาฬบึงใจ สุดแสนอ่อนซ้อนสวยซึ้งบึงกาฬบึงใจ พินแค้นหาวล่องลอยผ่านลำน้ำโขงเฮาเชื่อมโยง หักกันแข่งกันเอาไว้ มาเที่ยวบึงกาฬบ้านน้องขอรับรองที่ต้องติดใจ สิพาอายไปกราบไหว้ สิพาอายไปกราบไหว้พญานาคพ่อปู่อือ พญานาคพ่อปู่อือ คนบึงกาฬเขาหาหีดของดี ประเพณี เก่าๆที่เรายึดถือ มาเช็คอินที่บึงกาฬน้ำคงหลั่งไหลอยู่คู่มือ แดนดินถิ่นคนเลื่องลือ แดนดินถิ่นคนเลื่องลือน้ำระเบือเลื่องลือบึงกาฬน้ำระเบือเลื่องลือ บึงกาฬ ภูทอกแหล่งพระธรรมค่าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือเหนือสุดแดนอีสานนมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสารสองนาง คนบึงกาฬเขาหาหีดของดี ประเพณี เก่าๆที่เรายึดถือ มาเช็คอินที่บึงกาฬน้ำคงหลั่งไหลอยู่คู่มือ แดนดินถิ่นคนเลื่องลือ แดนดินถิ่นคนเลื่องลือน้ำระเบือเลื่องลือบึงกาฬน้ำระเบือเลื่องลือ บึงกาฬ
ค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ และขอขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านด้วยจบลงไปแล้วกับการแสดงสามชุดจากจังหวัดบึงกาฬ